เตือนวงแหวนแห่งไฟกลับมา ไทยเฝ้าระวังสึนามิและภัยใหญ่ กรมอุตุแจ้งแล้ว วันที่ 20 มกราคม เพจ Facebook Anti-Fake News Center Thailand ชี้แจงกรณีมีการแชร์ส่งต่อเตือนภัยวงแหวนแห่งไฟกลับมา ไทยเฝ้าระวังสึนามิและภัยใหญ่ กรมอุตุตรวจสอบและชี้แจงแล้วว่าตามที่มีการแชร์กันบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเตือนวงแหวนแห่งไฟกลับมา ไทยเฝ้าระวังสึนามิและภัยใหญ่ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีการโพสต์คลิปเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยระบุว่าวงแหวนแห่งไฟกลับมาทำงาน 100% เฝ้าระวังสึนามิและภัยใหญ่ไทยอยู่ในตำแหน่งบนหัวมังกร อินโดนีเซียขยับ ไทยจะกระทบทันที ทางกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบข้อมูล และชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวปลอม เนื่องจากประมาณ 80% ของแผ่นดินไหวที่เกิดบริเวณวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งประเทศไทยไม่ได้ตั้งอยู่บริเวณดังกล่าวโดยสึนามิสามารถเกิดได้จากแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด แต่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ทำได้เพียงแจ้งเตือน เวลาคลื่นสึนามิจะเคลื่อนมาถึง ภายหลังเกิดแผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิดเท่านั้น ซึ่งณปัจจุบันจากการตรวจสอบไม่พบการแจ้งเตือนสึนามิจากแผ่นดินไหวและภูเขาไฟ จากหน่วยงานภายในประเทศ และหน่วยงานต่างประเทศแต่อย่างใดดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ส่งต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อมิให้เกิดความสับสนตื่นตระหนกขึ้นในสังคม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือโทรสายด่วน 1182